สิบ อันดับเหตุการณ์แปลกๆของฟุตบอลจ้ะ เรามาพูดเรามาคุยกันก่อนในส่วนของ เอ่อ มันไม่ใช่อยู่อันดับที่หนึ่ง สอง สามหรอก แต่ว่ามันแปลกทุกอันนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันดีกว่านะจ๊ะว่ายังไง ซึ่งบางอันมันเป็น เอ่อ ชื่อทีมที่ฉันไม่รู้จักนะ เพราะฉะนั้นถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ แต่มันอาจจะไม่ได้อ่านว่าภาษาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ยังไงขออภัยล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้ะ อันที่หนึ่งจ้ะ คูเวต ปะทะฝรั่งเศส คูเวตแพ้ไป หนึ่งประตูต่อสี่ เป็นฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่ม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แมตช์นี้เกิดขึ้นในขณะที่รอบแบ่งกลุ่มประกอบไปด้วยเชโกสโลวาเกีย คูเวต ฝรั่งเศส และอังกฤษ เมื่อทั้งสองทีมมาพบกัน ก็แข่งกันตามปกติ ฝรั่งเศสก็นำอยู่ สามประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อฝรั่งเศสยิงลูกที่สี่ได้ ปุ้ง เอ๊ะ ฝรั่งเศสได้ลูกที่สี่ กองหลังของคูเวตก็ยืนงงนิ่งๆ เพราะเชื่อกันว่าก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเป็นประตูอ่ะ เขาได้ยินเสียงนกหวีดจากกรรมการแน่ๆเลย กรรมการต้องเป่านกหวีดแน่ๆเลย เฮ้ย ทำไม ทำไมยิงได้ได้ประตูที่สี่ จากนั้นก็เลยเริ่มมีการถกเถียงกับกรรมการ แต่จุดพีคมาก็คือ เขาบอกว่ามีเจ้าชายคนหนึ่งของคูเวตนั่นแหละ เออ เป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลคูเวต ลงมาแล้วบอกว่าให้ผู้เล่นคูเวตออกจากสนามทุกคน เพื่อกดดันให้กรรมการดึงสกอร์กลับไปเป็นหนึ่งประตูต่อสาม กรรมการก็เลยไม่มีทางเลือกก็ต้องยกเลิกประตูนั้นไป อ้าว มีอย่างนี้ด้วยนะเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเรื่องนี้ แต่มันไม่เกิดประโยชน์ขึ้น เพราะในนาทีที่ แปดสิบเก้า ฝรั่งเศสก็ยิงประตูที่สี่ตอกย้ำชัยชนะอีกทีนึงอยู่ดี ในส่วนของตัวเจ้าชายเองก็โดนปรับไป ส่วนกรรมการคนนั้นก็โดนแบนไม่ให้เป็นกรรมการอีกเลยตลอดชีวิต ในส่วนของทีมคูเวตนะสุดท้ายเขาก็ไปแพ้ประตูให้อังกฤษอีกศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ตกรอบฟุตบอลโลกไปอยู่ดี เห็นไหม มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฟังดูงงๆนะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆ อีกคู่หนึ่งจ้า เอ่อ เป็นของเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ ปี สองพันแปด ถ้าอ่านชื่อชื่อทีมผิดก็ต้องขออภัยด้วย เขาน่าเป็นทีม V กับทีม N นะ อ่ะ ทีม V กับทีม N พบกันทีม V กับทีม N เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แมตช์นี้เรื่องราวในเกมถือว่าปกติไม่มีเรื่องอะไรให้น่าตื่นเต้นก็คือปกติยกเว้นตัวของกรรมการซึ่งเป็นกรรมการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และเคยตัดสินฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติด้วย อืม ก็ถือว่ามีประสบการณ์เยอะพอสมควร ซึ่งเขาเคยใน เอ่อ เคยตัดสินในแมตช์อังกฤษและลักเซมเบิร์กที่สนามเวสต์บรีด้วย เมื่อแมตช์นี้ดำเนินไปได้ถึงครึ่งหลังหากดูเผินๆก็เหมือนเขามีปัญหากันภายหลัง มีการเคลื่อนไหวแปลกๆรวมถึงเป่านกหวีดและได้สัญญาณมือแปลกๆด้วย จนทุกคนในสนามรับรู้ถึงความผิดปกติ สุดท้ายเกมดำเนินไปถึงตอนจบ สภาพเขาดูแย่มากๆ จนแทบลุกขึ้นไม่ไหว แต่ก็ยังโบกมือให้แฟนบอล สุดท้ายนำไปตรวจที่โรงพยาบาลพบว่ากรรมการคนนี้มีระดับแอลกอฮอล์ในเลือดที่สูง จึงโดนแบนไปเป็นจากการเป็นกรรมการตลอดชีวิต เอ้า หรือแบบนี้ก็มีนะ อ๋อ อาการแปลกๆนี่คือกูเมา โอเค อีกอันนึงจะเป็นในส่วนของกระชับมิตรสโมสรปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อาร์เซนอลพบกับไดนาโมมอสโก แมตช์นี้ตอนแรกถูกจัดให้เป็นการเตะกระชับมิตรธรรมดา แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นแมตช์ที่น่าแปลกจริงๆ เพราะก่อนเริ่มเกมได้มีหมอกลงในสนามจัดมาก นักเตะพยายามร้องขอกรรมการให้ยกเลิกก่อนยกเลิก เพราะว่าโอ้โหหมอกมันขนาดนี้มันจะเตะยังไง แต่กรรมการก็ยังยืนยันให้แข่งอยู่ก็ตั๋วขายแล้วเนอะ อะไรต่างๆนานาก็เตรียมหมดแล้วนะ แต่ทุกครั้งที่หมอกหนามาก ทั้งสองทีมพยายามจะทำทุกวิถีทาง ให้ทีมตัวเองชนะ แต่เริ่มจากฝั่งเอ่อดินาโมมอสโก เอ้ยไดนาโมมอสโกที่ส่งตัวสำรองไป ทั้งที่จริงๆไม่ได้ออกจากสนามเลย ทำให้มีผู้เล่นถึงสิบห้าคน ฮะ อะไรนะ เดี๋ยว อ๋อ มึงส่งตัวสำรองลงไปแล้วมึงก็ไม่ได้เอาตัวจริงออกมา เพราะว่ามีหมอกเยอะก็เลยมองไม่เห็นเงี้ยเหรอ ทางฝั่งอาร์เซนอลก็ไม่ยอมแพ้มีผู้เล่นเจ็บและถูกส่งออกนอกสนามและได้ส่งตัวสำรองลงมา แต่พอผู้เล่นคนนั้นหายเจ็บก็ส่งลงมาสนามเพิ่มอีก อะไรกันเนี่ย มีรายงานว่ามีผู้ชมเห็นโกของทีมข่าวหมดสติเนื่องจากวิ่งชนเสา โอ้โห โอ้ไม่แปลกเลยนะเออ หมอกลงขนาดนี้ เอาวะ โคตรมั่วเลยเป็นแมตช์ที่มั่วจริงๆนะ ฟังแล้วมั่วสุดๆเลย อันดับที่สี่จ้า เอฟ เอ ครับ รอบสาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ลินคอล์นซิตี้พบกับเอ่อคอนเวนตี้นะจ๊ะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เอ่อเป็นเลื่อนคันเป็นแมตช์เลื่อนการแข่งที่แท้ทรูเขาบอกงี้เลย เริ่มต้นจากโปรแกรมนี้ถูกตั้งเมื่อวันที่ ห้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละ แต่ช่วงเอ่อคริสต์มาส หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะ ก็คือก่อนหน้านั้นนะ เกิดหิมะเยอะมาก ถึงขนาดสะสมในบนพื้นที่หลายนิ้วเลย รวมถึงสนามของลินคอล์นด้วย ทำให้ต้องเลื่อนการแข่งออกไป สี่ วัน เมื่อผ่านมาแล้ว สี่ วันสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น เนื่องจากทั้งประเทศยังถูกถล่มด้วยหิมะเป็นอย่างหนัก สภาพสนามของลินคอล์นตอนนั้นก็คือหิมะหนาหลายนิ้วมาก และข้างใต้ก็เป็นแผ่นน้ำแข็งใสเรียบร้อย คือน่าเล่นฮอกกี้แทนลูกบอลเลย สุดท้ายเมื่อเลื่อนไปเรื่อยๆๆก็สร้างสถิติเลื่อนฟุตบอลเป็นประวัติศาสตร์คือ สิบห้า ครั้ง เลื่อนการเตะไป หกสิบสาม วัน และโคเวนทรีก็ชนะไปได้ในที่สุด โอ้โห แม่ เราต้องยอมรับแหละ บางเรื่องมันก็มีเรื่องที่แบบเออน่าสนใจ อีกอันนึงเป็นลีกของอาร์เจนตินานะจ๊ะ ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นะจ๊ะ เอ่อ จูเวนตี้ จูเวนตี้พบกับ เอ่อ อะไรวะ เจเนอรัลพาซาจูเนียร์ อ่า ขออนุญาตเรียกว่า เอ่อ เจเนอรัล เจเนอรัลนะจ๊ะ แมตช์นี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลแบบ แบบฟุตบอลจริงๆแต่ช่วงเพย์ออฟท้ายฤดูกาล มีการยิงลูกโทษเพราะว่าเขาเสมอกันไป สาม ประตูต่อสาม โอ้ยิงกันเยอะนะ สามประตูต่อสาม อาตัดสินใจเลย เรามา เรามายิงลูกโทษกันดีกว่า การแข่งขันกลับไปกลับมาสองสองนี้ก็จบลงด้วย สองต่อหนึ่ง ทั้งคู่ ทำให้ต้องมีการยิงลูกโทษตัดสินสลับไปสลับมา คือมันยิงแบบ เอ๊ะคนนี้ยิงเข้า อีกคนก็ เอ๊ะยิงเข้า อีกคนก็ยิงเข้า เอ๊ะยิงเข้า เอ๊ะยิงเข้า เป็นการสร้างสถิติใหม่ในการยิงลูกโทษของโลกไปเลย คือ ยี่สิบ คนแรกของทั้งสองทีม ยิงเข้าทุกคน ทำให้เสมอกันที่ ยี่สิบต่อยี่สิบ ปรากฏว่าคนต่อมาเนี่ย เป็นนักเตะจากอาอารินอันซ่ายิงเข้าไป ติดเซฟของนายประตู โอ้โห เรียบร้อย แล้วสุดท้ายก็คือให้ทีมจูเนียร์ชนะไปก็คือยิงลูก ยี่สิบเอ็ด ได้ โอ้โห ยิงกันเยอะขนาดนี้ สุดตีนจริงๆเลย มาดูกันอีกคู่นึงจ้า คู่นี้อ่านไม่ออกจริงอ่ะ เป็นลีกอังกฤษนะจ๊ะ เป็นลีกนอก เป็นนอกลีกนะ ไม่ใช่ลีกดังอะไร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อ่า คอน เอ่อคอนกูตันคอนกูตันทาวพบกับ เอ่อลอสซันเดลอสซันเดไม่แน่ใจนะ เอ่อแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่จบด้วยความเอ่อเป็นแมตช์เศร้าแต่จบด้วยความฮาเป็น เป็นแมตช์ที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนที่แมตช์นี้จะเริ่มไม่นานคือผู้ตัดต่อของรายการทีมเนี่ยได้รับข่าวว่าคุณปู่ คนหนึ่งอ่ะเป็นแฟนคลับอันยาวนานของทีมเสียชีวิตลงในวัยแปดสิบห้าปี เอ่อนายคนนี้ก็เลยเขาเป็นคนทำรายการอ่ะนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเขียนประโยคสั้นๆในโปรแกรมด้วยเพื่อที่แบบอ่ะเป็นที่ระลึกของคุณปู่คนนี้ ให้ยืนไว้อาลัยกันสักหนึ่งนาที แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณปู่คนนี้เขาแค่ล้มป่วย พอถึงวันแข่งเขาก็เลยแข็งแรงแล้วก็ซื้อบัตรมารับชม จุดฮาคือนักเตะทั้งสองทีมมายืนกลางสนามรูปวงกลมเตรียมยืนไว้อาลัยเรียบร้อยเลยคุณปู่เดินจากไหนไม่รู้เตรียมจะนั่งเก้าอี้ตรงอัฒจันทร์หน้าตาเฉย โอ้โห โคตรเฮฮาเลยเป็นไงแต่สุดท้ายก็โชคดีที่มันจบไปด้วยความน่ารักน่ารักหน่อยไม่น่าไม่ได้จบด้วยความเศร้าดูว่าโอเคแหละ ลีกอังกฤษดิวิชั่นหนึ่งปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ เลสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอลสองประตูต่อสองในปีมีในเดือนมีนาคมหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกกองหลัง ของวิลล่าได้สร้างสถิติเป็นนักเตะที่เหมาประตูสี่ประตูคนเดียวแต่โชคร้ายที่การเตะนั้นเป็นการเตะเข้าประตูตัวเองสองลูก <laughs> ทำให้จบด้วยสกอร์สองสอง อะไรคือมึงยิงประตูฝ่ายตรงข้ามสองประตูแล้วยิงประตูตัวเองสองประตูเงี้ยเหรอ ในตอนแรกเขาโหม่งให้เลสเตอร์นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อหนึ่งและตีเสมอได้แต่ขยันแต่ดันขยันโหม่งให้ทีมตรงข้ามนำไปสองประตูต่อหนึ่งด้วยและสุดท้ายทำประตูตีเสมอได้ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นประตูโหม่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลยตลกร้ายก็คือในฤดูกาลนั้นน่ะ นายคนนี้ได้กลายเป็นนักเตะที่ทำประตูให้เลสเตอร์ได้มากเป็นอันดับห้าเลยทีเดียวโอ้โห นอกจากนั้นยังเตะเข้าประตูตัวเองด้วยโอเคมึงก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ต่อไปเป็นลีกเดนมาร์กนะจ๊ะ เอ่อ อีเบตซอฟ พบกับ นอร์เจอร์ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยแมตช์นี้ดูจะ <coughs> ดูจากสกอร์ก็อาจจะเหมือนยิงกันเยอะนะสามประตูต่อสี่แต่เรื่องที่เกิดขึ้นแปลกไม่ได้อยู่ตรงนี้ไว้แปลกก็คือเรื่องราวของแมตช์นี้ค่อนข้างจะ เอ่อผิดปกติมากๆก็ตอนแรกก็ปกติแหละจนเกือบจะจบเกมก็ยิงกันไปเรื่อยๆแต่เกิดเหตุตอนเกมจะจบอะตอนที่กรรมการกำลังจะจับนกหวีดเตรียมเป่าหมดเวลาจู่ๆฟันปลอมหลุด เฮ้อปล่อยเรื่องโหกฟันปลอมหลุดนั่นแหละทีมเอ่ออีเบซอฟเนี่ยก็เลยใช้โอกาสเฮือกสุดท้ายซัดประตูตีเสมอเป็นสี่ประตูต่อสี่ในขณะที่กรรมการยังก้มหาฟันปลอมอยู่เลย สุดท้ายเมื่อทัดเปายัดฟันปลอมเข้ากลับไปก็จึงประกาศเตะ ประกาศหมดเวลาแล้วก็ประกาศยกเลิกประตูที่สี่เนื่องจาก เขาตั้งใจจะเป่าก่อนหน้านี้ แต่พอดีฟันมันร่วงทำไมมึงไม่เป่าให้เสร็จก่อนสมมติฟันร่วงอุ้ยช่างมันเอาเป่าให้หมดเวลาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บฟันไม่ได้วะ เออ งงเลยอ๋อแต่เขาบอกว่าตอนนั้นบอกว่าเขาต้องหาให้เจอก่อนที่นักเตะสักคนจะวิ่งมาย่ำฟันปลอมเขาจึงไม่อยากเป่านกหวีดก่อนแถมยังไม่เห็นประตูสุดท้ายด้วยแม่โอเค เกือบจะเข้าใจละ เอาละต่อไปอีกอันนึงจ้าเป็นเอ่อกระชับมิตรสโมสรปีสองพันสิบสี่นะไม่นานมานี้ลีดยูไนเต็ดพบกับลีดยูไนเต็ดเหมือนกันเป็นสโมสรในกันเองนะจ๊ะเรียกว่าลีดหนึ่งก็คือได้ สามประตูต่อหนึ่งแมตช์นี้เป็นการกระชับมิตร ซึ่งนัดแรกของลีกก็ได้ถลุงไปเลย สิบหกต่อศูนย์ แต่นัดต่อมาจริงๆก็เป็นคิวเจอกันของอีกทีมหนึ่งจากโรมาเนีย แต่ถูกเบี้ยวไปไม่มาสนามจากนั้น แฟนๆก็เดินมาชมแล้วด้วย เอาทำไงดีอะ เอาเอาจากทีมจากโรมาเนียไม่มาแฟนๆมาเต็มแล้วคู่แข่งเบี้ยวไม่มาทำไงดี ก็เลยตัดสินใจแบ่งมันเป็นสองทีมอะแล้วก็เตะกันเองเลย เอา งี้ก็มีเว้ยโอ้โหกูงงมากเออ มีความงงๆไปหมดอ่ะอ่ะอีกอีกอันนึงจ้ะอ่ะก็เป็น African Confederation Cup ปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะ อ่า อันนี้แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่น่าจะเป็นแมตช์หนึ่งที่กรรมการแจกจุดโทษมากที่สุดในโลกโดยกรรมการคนนี้ก็คือเป็นชาวเซเนกัลแจกจุดโทษเนี่ยนะนาทีที่หกเลยนาทีได้ให้ทีมโคโตโร่ก่อนเลยแจกให้ก่อนเลยแล้วนาทีเจ็ดสิบก็แจกให้ทีมหนึ่งแต่ยิงไม่เข้าสักที พอถึงจุดโทษที่สี่กรรมการแจกให้คาร่าบ้างแต่ก็ยิงไม่เข้าอีกสุดท้ายก็มาเวลาก็แจกจุดโทษให้โคโลโตอีก เออคราวนี้ค่อยซัดเข้าไปเป็นประตูหน่อยแม่กว่าจะเข้าที่แปลกก็คือทางทีมคาร่าก็ไม่ได้มีความระแคะระคายเรื่องกรรมการแจกจุดโทษ ให้กับเอ่อโคโตโฮถึงสี่ประตูแต่น่าแปลกใจเหมือนกันถ้าเป็นทีมอื่นก็ต้องมีการสัมภาษณ์และโวยแหลกไปแล้วเพราะว่าแจกไปได้ยังไง สี่ลูกอ่ะเขาแจกสี่ลูกจนเข้าอ่ะแจกจนยิงเข้าอ่ะคิดดูแล้วกันยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงไม่เข้าไม่เข้าเอาเอาไปยิงอีกยิงอีกยิงยังเข้าอ่ะไม่ไหวจริงนะอ่ะก็จบไปแล้วนะในนี้แหละก็เป็นสิบเออเป็นรวมแมตช์ฟุตบอลแปลกๆนะเรื่องราวอย่างก็มันก็น่างงๆนะไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ถือว่าน่าสนใจวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า